สวัสดีมีความสุขครับผม วันนี้พามาชมป่าฝั่งตะวันตกนะครับผม มีต้นยูคาด้วย มีน้องหมามาด้วยตัวหนึ่งนะครับผม ชื่อว่าแพนด้า แล้วก็มีเดิมตราย แล้วก็มีเดิมกันเกรา ภาษาบ้านพื้นบ้านผมนะครับ ต้นกันเกรา แล้วก็เดิมตรายน่าจะเป็นต้นตะแบง ตรงนี้นะครับ ปลูกครับผม ไม่ได้ขึ้นเอง อันนี้ก็มีต้นยางนาด้วย แล้วก็มีต้นสักทอง ซึ่งก็มีหลายหลายร้อยต้นนะฮะ สักทองเนี่ย มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก ต้นที่ปลูกก่อนก็จะเป็นต้นใหญ่ประมาณนั้น ต้นที่ปลูกที่หลังก็จะกลายเป็นต้นเล็ก นี่ไงต้นเล็ก ก็ปลูกเพิ่มเติมเรื่อยๆแหละครับผม ในสวนเนี่ยครับผม แล้วก็อันนี้คือต้นยางนา ปลูกที่หลังก็จะเล็กประมาณนั้น ถ้าอยู่ไปถึง 100 ปีรับรองว่าใหญ่ทุกต้น <laughs> ฝั่งนู้นก็จะมีต้นไม้ฮอกกานี แล้วก็ไม้ต้นว่า แล้วก็มีต้นพะยูงครับ ไปทางนู้นนะที่มองเห็นเป็นป่านู้นนะครับผม บ้านผมมีป่าเยอะ เพราะเราปลูกป่าจึงได้ป่าครับผม วันนี้ก็สร้างป่าเป็นของตัวเองครับพี่น้อง สร้างป่าเป็นของตัวเอง ก็ได้เดินชมเที่ยวป่าทุกวันนะครับผม นี่มีต้นไม้ฮอกกานี มีต้นสักทอง มีต้นหญ้าเนเปีย ซึ่งสวยงามนะครับผม เป็นป่าเลยนะครับผม เพราะเราสร้างป่าจึงได้ป่าครับผม ด้วยการที่เป็นคนที่รักป่าจึงสร้างป่าให้เป็นป่าส่วนตัว มีป่าส่วนตัวนะครับผมเนี่ย ป่าสงวนส่วนตัวซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปี 53 เริ่มต้นปลูกต้นไม้แล้วต้นแรกเมื่อปี 53 ปลูกมาตลอดจนถึงปัจจุบัน ก็มีต้นไม้เป็นพันต้นครับพี่น้อง นี่มีเป็นพันพันต้น ซึ่งอยู่เต็มสวนเลย แต่ก็ยังมีพื้นที่ว่างๆที่ยังปลูกไม่เต็มก็คือตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาต้นยูคามาปลูก ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนั้น <laughs> มาเล่าให้ฟัง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพะยูง พะยูงไทยนะครับผม แล้วก็ต้นยางนา ต้นยางนาไทยนะครับพี่น้อง แล้วก็จะมีเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นต้นยูคา แล้วก็เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นป่าเนเปีย หญ้าเนเปียปลูกไว้เพื่อให้สัตว์เลี้ยงนะครับผม ซึ่งเราเอาไปบดให้เป็นอาหารสุกรได้ เราเอาไปบดให้เป็นอาหารน้องวัวน้องควายได้นะครับ หญ้าเนเปียเนี่ยแหละครับผม รวมทั้งหญ้าที่ผมเดินเหยียบตรงเนี้ย เราก็เกี่ยวเอาไปให้น้องวัวน้องควายได้ เดี๋ยวมีญาติมาเกี่ยวครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม วันนี้พามาชมป่าหญ้า แล้วก็พามาชมป่าต้นไม้ฝั่งตะวันตกนะครับผม มีต้นไม้ปลูกเพิ่มเติมก็คือต้นยูคา ซึ่งก็อยู่ตรงนี้มีพื้นที่ว่างๆก็จะปลูกยูคาเช่นกันครับผม ในสวนป่าของผมเนี่ยครับผม ผมพาเดินชมนะครับเนี่ย หญ้าเนเปีย ทางนู้นเป็นป่าบ้านผมทั้งหมดนะครับผม เขียวขจีทุกที่ เขียวขจีทุกพื้นที่ครับผม เพราะเราสร้างป่าปลูกป่า มีน้องหมาตามมาตัวหนึ่งเด้อ น้องแพนด้าเนี่ยครับ น้องแพนด้า ตามมา ตามมาลูก ตามมา เดี๋ยวจะพาไปตัดไม้ไผ่ ผมจะไปตัดไม้ไผ่ที่ยื่นออกไปในนาของญาติ ก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยญาติอยู่ล้อมรอบหมดเลย อบอุ่นครับ มีญาติอยู่เยอะ ผมมาอยู่ที่นี่ที่บ้านเกิดเนี่ย ได้ 5-6 ปี ญาติเต็มหมู่บ้าน 2-3 หมู่บ้านครับผม ประมาณนั้นนะครับ ก็รู้จักกันเนาะ บ้านที่กรุงเทพผมอยู่มาตั้ง 40 ปี 50 ปี ผมไม่รู้จักใครเลย แต่ที่นี่ผมรู้จักทุกคน ทุกคนรู้จักผม ผมก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะ ที่ทำงานในกรุงเทพรู้จักแต่เพื่อนในที่ทำงาน แต่พอเราเกษียณไปแล้วเราก็หมดแล้วครับผม เกษียณแล้วก็จบ <laughs> ก็ประมาณนั้น วันนี้ก็เลยมาอยู่ในป่า สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ มีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีมีความสุขครับ